อี อีลันแน่ 사랑해요 หรือ I love you นะคะ อ่าห้องหนึ่งส่งยิ้มเยอะๆลูกไหนๆไมค์ก็อยู่ที่ครูแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ ห้องหนึ่งขอเสียงให้ห้องหนึ่งเลยค่ะ ห้องไหนยืนหักคะแนนค่ะ ห้องไหนยืนหักคะแนนค่ะสี่ทับสองมาเลยค่ะลูก อ่าสี่ทับสองหล่อๆยิ้มสวยๆหล่อๆค่ะ ไปด้วยกันลูกไปด้วยกัน เราจะไปก็ไปด้วยกันจ้า Walk together นะจ๊ะ อันแน่แน่แน่ ไม่มีใครทำท่าจิ้มแก้มเลยเนาะอ่านะคะ อ่า เดินกลับไปเป็นรูปตัวทีคืนไปลูกคืนเป็นรูปตัวทีไป สงสัยคุณครูต้องไป อ่า เดินมากันลูกเดินมาทุกคนกันลูกเดินมาทุกคน อ่า งานนี้รางวัลใครจะได้โบกมือ bye bye สุดหล่อขวัญใจสาวๆนะคะ รูปหล่อแบบนี้อ่า อ่า อ่าคราวนี้เดินเป็นคู่ค่ะ คู่